เอาออกมาได้ดู กินมากิน มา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  พักก่อน
แตกระเบิดกะละมัง
โอ้ยหายไปเลยขนาดนี้ กินไหมแม่ มันบอกกินนะอื่น
มันอยากกินข้าวมันบ่อยากกินผัก
เดี๋ยวพ่อไปเอาข้าวมากินลูก ถอยก่อนถอยก่อน บ่กินผักเลย
โอ้แฮมโอเค ไปกินเถอะแม่น่ะผักน่ะได้ไปละ มันไม่ได้กินผักได้ถ้าต้มหาใครยุ จำเป็นต้องกินเพิ่นวะ ว่าจำเป็นต้องกินเพิ่นว่ากินแล้ว <laughs> ไปกินกับหมูทำไม ไม่ได้มีข้าวได้ ไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดแล้ว
เอากี่อะไรข้าวดี
ไปไปกับข้าวล่ะ น้ำหนักเขาเหลือ56จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม
เดี๋ยวจะเติมข้าวให้ก่อน เอาผักให้แล้วไม่อิ่ม
กล้วยนี่ใหญ่เร็วเนาะ
เราจะเอาไม้มาพันต้นนั้น เพื่อนมันเน่ามันโยนเนี่ยหมูกินไปเลยมัน ไปลูก โอ้ยปลา
สม
มีปลาแก เฮ้ยถอยก่อน
แน่ส่วนหน้าส่วนหลัง โตหะฮุกชะเนาะ หั่นได้แต่ละมันจำจวก
โอ้โอ้โอ้เอ๊ะถอยแล้วกัน เอา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ถอยก่อนถอยก่อน เอาไปเลย กินไปเลยครับ นี่จะเขาไปเหยียบคนอ่ะคนดันมือออกคน ห่วงซะ
บอกดูให้แง่ก่อน มันใหญ่เลย
กินบ่เบิดหมูมันก็เสียมันกินไปก่อน งาน ตกใจ ไปเบิดแล้วเบิดแล้ว การมายังมัน
ให้กินค่ะแม่บ่ทานเขาบอก
แม่มากวน
เป็นผู้เสียสละบ่
มันเป็นหัวหน้าใหญ่ มันคือว่าอาหารยังมีนะ เบิดแล้วลูกเบิดแล้ว ความแล้วไปผู้กินน้ำเขาผู้ วันนี้ได้เศษคะน้านะครับมา เปลือกแตงโมนิดหน่อย แล้วก็ เศษอาหารครับชอบกิน มาแล้วกินผักบุ้งไหม เนี่ย แก้วมังกรกำลังขึ้น ต้นนี้แล้วส่งสิได้กินกูมู
ต้นอื่นก็ไปเมื่อไหร่มันบอก
ยังอยู่ไหนทั้งหมดนะยังอยู่มันถือตัดอยู่เลย บ่เห็น
มันได้มาสุดาที่โมนะ
โอ้
กำลังใสกำลังตื่น
อ้าวเป็นยางมันอย่างเห็นคนละยางมาเลือด ว่าแต่เอาอาหารมาให้ไหม ดูในช่องนั้นอุบลเขาก็เอาไม้ยูคาทำคอก เล็กๆแล้วก็ข้างนอกก็เป็นตะข่ายเป็นเนี่ยแต่เป็นตะข่ายบางๆเอาออกมาเฉพาะลูกหมู เคยเอาแม่ออกมาแม่แล่นตำทีเดียวขวดเลยแต่ว่าหมูเรามันบ่ดื้อเรา
นี่ดื้อเลย
ตัวใหญ่นี่บ่ดื้อตัวใหญ่น่ะจับได้สบายตัวอื่นนี่จับบ่ได้เลย มันดื้อแล้วมันอยากแห่ กินแตงโมละ วันนี้อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อาจจะมีรสชาติเผ็ดหน่อยเขาอาจจะไม่กิน มากินคะน้าละ
ท้องมันก็อยู่เลยตัว
มันคือเขาว่ามันท้อง
แม่นบอก
เออ หรือมันผสมเมยซามเล็กๆบ่ เบิ่งคือมันอยากท้องอยู่ได้ สองตัวนี่ตัวเมียใหญ่นี่
ตัวนี้มันคืออยากคือท้องคืออยากอยู่
ตัวนี้บ่ท้องปานใดมันยังน้อยกว่าหมู่ ก็แล้วสองตัวน่ะกลุ่มเบิดแล้วบ่จัก ไปไม่รู้ไปกินได้ไหมมากินแตงโมบ่บัด มากินแตงโมครับ ตัวนี้อีกตัวนึงมากินแตงโมอยู่นี่ มันหากินแต่อันแดงๆนี่มันฉลาดได้
แล้วมันแข็งมาบ่เป็นอะไร
มันหวานตัวแดงๆ
ภาษาไทยผ่านหลายประมาณ
บ่
90
90มันผ่านเกิน หลายอยู่เขาว่า
เกินหลายแล้วคนสอบตั้งหลายร้อย
อันนี้ได้ผ่านเท่าใดอนุบาล อนุบาลเนาะเขาส่งมาเบิดแล้วบ่ แต่ละเอกนะ
อนุบาล
เอกอนุบาลผ่านหลายบ่
เท่าไหร่นี่แหละ ภาษาไทย มีซื้อหมูหรือว่าสงสัยหมูเขาสอบบรรจุได้บ่ได้
เออบ่ค่อยตกค้างเอกที่ตลาดต้องการ โอเคครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หมูกินอาหารครับ เดี๋ยวไปต่อ EP ที่2ครับผม